กลุ่มดนตรีบำบัด ภาควิชาเวชศาสตร์ฟื้นฟู คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัย Chiang Mai ได้จัดทำ ซีดีเพลงพื้นเมืองล้านนา สอดแทรกคลื่นเสียง Binaural Beats เพื่อบำบัดสมอง ดนตรีบำบัดหรือ Music therapy คือศาสตร์ในการใช้ดนตรี ไม่ว่าจะเป็นการฟังดนตรี การร้องเพลง การขยับร่างกายประกอบเสียงเพลง และการเล่นเครื่องดนตรี เพื่อบำบัดรักษาฟื้นฟูผู้ป่วย ทั้งทางจิตใจ อารมณ์ และรักษาโรคทางกาย ผลในการบำบัดของดนตรีมาจากการเปลี่ยนแปลงทั้งสรีรวิทยา และสภาวะจิตใจ โดยผ่านกลไกที่หลากหลาย ซีดีเพลงพื้นเมืองล้านนา สอดแทรก Binaural Beat เป็นนวัตกรรมด้านผลิตภัณฑ์การบำบัดด้วยดนตรี โดยใช้การสังเคราะห์เสียง Binaural Beats เพื่อใช้บำบัดสมองในคนไทยด้วยวิธีใหม่ที่แตกต่างจากวิธีการสังเคราะห์ในต่างประเทศ กล่าวคือใช้ความแตกต่างของคลื่นเสียงจากเพลงในทุกย่านความถี่ของเครื่องดนตรีทุกชิ้น ระหว่างหูสองข้าง ซึ่งในต่างประเทศ วิธีการสังเคราะห์แบบเดิมจะใช้การสอดแทรกของเสียงที่เกิดจากความถี่คงที่เพียง หนึ่งถึงสอง ความถี่เท่านั้น จึงนับเป็นวิธีการใหม่ที่ยังไม่มีใครทำมาก่อน นอกจากนั้นประชาชนในเขตภาคเหนือตอนบนของประเทศไทย มีค่านิยมทางสังคมและวัฒนธรรมแตกต่างจากต่างประเทศ การฟังดนตรีพื้นเมืองล้านนาจึงเข้าถึงอารมณ์และจิตวิญญาณของผู้ฟัง และผู้ฟังยอมรับดนตรีพื้นเมืองล้านนามากกว่าเพลงสากลต่างประเทศ จากการวิจัยโดยการวิเคราะห์คลื่นไฟฟ้าสมอง หรือ อี อี จี พบว่าดนตรีที่สอดแทรกคลื่นเสียง Binaural Beats สามารถเหนี่ยวนำคลื่นไฟฟ้าสมองให้อยู่ในระดับอัลฟาหรือเบต้าได้ซีดีเพลงพื้นเมืองล้านนาสอดแทรกคลื่นเสียง Binaural Beat ชุดนี้ บรรเลงโดย ครูเพลงพื้นเมืองชื่อดังของภาคเหนือ ครูแอดภานุทัศน์อภิชนาธง คลื่นเสียงจากเครื่องดนตรีล้านนาจะถูกสังเคราะห์และดัดแปลงโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์จักรกฤษ กล้าผจญ โดยใช้วิธีปรับความถี่ของเครื่องดนตรีล้านนาทุกชิ้นยกเว้นกลอง ตามทฤษฎีของ Binaural Beats และเพิ่มคลื่นเสียง Binaural Beats แยกต่างหาก สอดแทรกไว้ในบทเพลงพื้นเมืองล้านนาทั้งหกเพลง ได้แก่ หนึ่ง กุหลาบ Chiang Mai สอง ปราสาทไหว สาม ปุ๋มเป้ง สี่ ฤาษีหลงถ้ำ ห้า ล่องแม่ปิง และ หก สร้อยเวียงพิง เพลงดังกล่าวผ่านการทดสอบจากการวิเคราะห์คลื่นไฟฟ้าของสมอง หรือ อี อี จี จากศูนย์โรคสมองภาคเหนือ คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัย Chiang Mai และการวิเคราะห์ Quantitative อี อี จี ที่ภาควิชาวิศวกรรมชีวการแพทย์ คณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดล โดยพบว่าคลื่นเสียง Binaural Beats สามารถเหนี่ยวนำคลื่นสมองให้อยู่ในระดับ อัลฟาและเบต้า หรือ สิบถึงสิบห้า เฮิรตซ์ ซึ่งเป็นความถี่ที่พบได้ในขณะที่มนุษย์รู้สึกสงบ มีสมาธิในการเรียนรู้ ทั้งนี้มีหลายรายงานในต่างประเทศ สนับสนุนผลของการใช้คลื่นเสียง Binaural Beats ในการปรับสภาวะของจิตใจ ลดความเครียด ลดความวิตกกังวล พัฒนาความจำ เพิ่มช่วงความสนใจ ลดอาการปวด และอาการนอนไม่หลับ อย่างไรก็ตาม ในการใช้ซีดีเพลงนี้ ถ้ามีโรคจิต โรคหัวใจชนิดรุนแรง หรือโรคลมชัก ควรปรึกษาแพทย์ก่อนใช้งาน แนวคิดและที่มาของซีดีเพลงชุดนี้ ได้มาจากการศึกษาคลื่นสมอง หรือ Brainwave ซึ่งเป็นสัญญาณทางไฟฟ้า เกิดจากการสื่อสารภายในสมอง คลื่นสมองมีจุดกำเนิดจากเซลล์ประสาทหรือนิวรอน ปล่อยสัญญาณไฟฟ้าเพื่อสื่อสารกับเซลล์อื่นๆ โดยขณะที่สัญญาณไฟฟ้านี้วิ่งมาถึงปลายประสาท จะทำให้เกิดการหลั่งสารเคมีที่ปลายประสาทเพื่อกระตุ้นให้เซลล์ประสาทตัวอื่นๆมีการเปลี่ยนแปลงกระบวนการเคมีต่อๆไป ผลรวมทางไฟฟ้าที่เกิดขึ้นทั่วสมองนี้สามารถตรวจวัดได้ด้วยเครื่อง อี อี จี ในปี คศหนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ ได้มีการแบ่งระดับความถี่ของคลื่นสมองออกเป็นสี่กลุ่มใหญ่ๆ ได้แก่ หนึ่ง ระดับเบต้า เป็นคลื่นสมองที่มีความถี่ประมาณ สิบสี่ถึงสามสิบ เฮิรตซ์ ซึ่งจะเกิดในช่วงที่เราทำงาน ใช้ความคิดแก้ปัญหาต่างๆ หรือพบกับเหตุตื่นเต้นต่างๆ เป็นต้น สอง ระดับแอลฟา เป็นคลื่นสมองที่มีความถี่ประมาณ แปดถึงสิบสามจุดเก้า เฮิรตซ์ จะเกิดในช่วงที่เราผ่อนคลาย และจิตใจสงบเยือกเย็น สาม ระดับเซตา เป็นคลื่นสมองที่มีความถี่ประมาณ สี่ถึงเจ็ดจุดเก้า เฮิรตซ์ จะเกิดในช่วงที่เราเริ่มสู่ภาวะภวังค์ เคลิ้มหลับ หรือครึ่งหลับครึ่งตื่น เป็นช่วงผ่อนคลาย และระดับที่สี่ ระดับเดลต้า เป็นช่วงคลื่นสมองที่มีความถี่ต่ำมาก ระหว่าง ศูนย์จุดหนึ่ง ถึง สามจุดเก้า เฮิรตซ์ จะเกิดในช่วงที่คนเรานอนหลับลึก หรือหลับสนิท ในแต่ละวัน คลื่นสมองของคนเราจะเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาไปตามสิ่งเร้าที่สมองได้รับ ประโยชน์ของการทำให้คลื่นสมองอยู่ในระดับความถี่อัลฟา ก็จะทำให้จิตใจสงบ เยือกเย็น สุขุม อารมณ์ดี เบิกบาน มีความคิดสร้างสรรค์ มีสมาธิสูง มีความจำดี และเชื่อว่าทำให้เกิดพลังความคิดด้านบวก สำหรับคลื่นเสียง Binaural Beats ซึ่งถูกสอดแทรกในเพลงพื้นเมืองล้านนาชุดนี้ เป็นคลื่นเสียงที่เกิดจากการนำคลื่นเสียงตัวนำหรือ Carrier Sounds สองเสียงที่มีความถี่ต่างกันไม่มาก โดยถูกกระตุ้นผ่านการฟังด้วยหูฟังแบบสเตอริโอ และการนำผ่านกะโหลกศีรษะ ทำให้เกิดการแทรกสอดของคลื่นเสียงในสมอง การศึกษาและวิจัยเกี่ยวกับ Binaural Beats เกิดขึ้นในปีคศหนึ่งพันแปดร้อยสามสิบเก้า โดยนักฟิสิกส์ชาวเยอรมัน ชื่อ เฮนริก วิลเฮม โดฟ Binaural Beats เป็นเสียงความถี่ต่ำ ซึ่งเกิดจากการแทรกสอดของตัวนำสองเสียง ถ้าความถี่ของเสียงที่ได้ยินโดยหูข้างซ้าย หรือนำผ่านกะโหลกศีรษะเท่ากับ สี่ร้อย เฮิรตซ์ แต่ข้างขวาเท่ากับ สี่ร้อยสิบ เฮิรตซ์ จะได้ Binaural Beats ที่เกิดจากการแทรกสอดภายในสมองเท่ากับ สิบ เฮิรตซ์ จากการศึกษาและวิจัยโดยการวัดคลื่นสมอง และการตรวจสนามแม่เหล็กโดยวิธี Functional เอ็ม อาร์ ไอ พบว่าการใช้ Binaural Beats สามารถเหนี่ยวนำให้คลื่นสมองระดับหนึ่ง เปลี่ยนไปอีกระดับหนึ่งได้ ซึ่งเรียกกระบวนการนี้ว่า Brainwave Entrainment เช่น ถ้าต้องการเปลี่ยนคลื่นสมองจากภาวะที่ตื่นตัว หรือความถี่คลื่นสมองอยู่ในช่วงเบต้า ซึ่งเท่ากับประมาณ สามสิบ เฮิรตซ์ ไปเป็นสภาวะที่ผ่อนคลาย หรือความถี่คลื่นสมองอยู่ในช่วงอัลฟา หรือความถี่ประมาณ สิบ เฮิรตซ์ จะเริ่มบำบัดด้วยเพลงที่มีความถี่ สามสิบ เฮิรตซ์ ในช่วงต้นเพลง แล้วค่อยๆเปลี่ยนความถี่บีทลดลงจนเป็น สิบ เฮิรตซ์ ในช่วงท้ายเพลง โดยทั่วๆไป ผู้ฟังส่วนใหญ่ไม่สามารถรับรู้หรือได้ยิน Binaural Beats เนื่องจากมีความถี่ต่ำกว่าช่วงคลื่นที่หูมนุษย์ได้ยิน ซึ่งหูมนุษย์สามารถรับรู้ความถี่ของคลื่นเสียงระหว่าง ยี่สิบ ถึง สองหมื่น เฮิรตซ์ แต่ Binaural Beats ดังกล่าวจะเกิดขึ้นภายในสมองจากการแทรกสอดของคลื่นตัวนำจากหูทั้งสองข้าง โดยที่ผู้ฟังไม่รู้ตัว สำหรับวิธีการสังเคราะห์และสอดแทรกคลื่นเสียง Binaural Beats กลุ่มดนตรีบำบัดได้เรียบเรียงองค์ประกอบของดนตรีในเพลงพื้นเมืองล้านนา โดยคำนึงถึงความเหมาะสม จากองค์ประกอบของดนตรีได้แก่ หนึ่ง ความเร็ว หรือ Tempo สอง ลีลา หรือ ริทึม สาม เนื้อเสียงของเครื่องดนตรี หรือ โทน สี่ ระดับเสียง หรือ pitch ห้า ลักษณะท่วงทำนอง หรือ เมโลดี้ และ หก การประสานเสียง หรือ ฮาร์โมนี ซึ่งองค์ประกอบเหล่านี้ส่งผลต่ออารมณ์และจิตใจของผู้ฟัง และได้มีการดัดแปลง แทร็กของเครื่องดนตรีแต่ละชิ้น โดยมีวิธีการดังต่อไปนี้ หนึ่ง แทร็กของทำนองหลัก ให้คงเดิมเหมือนต้นฉบับมากที่สุด หนึ่งถึงสอง แทร็ก สอง แทร็กของแนวประสานเสียงคอร์ดจากเครื่องอิเล็กโทนที่กดค้างไว้ เพื่อให้มีความถี่อยู่ในช่วง หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสี่พันห้าร้อย เฮิรตซ์ ซึ่งแทร็กนี้สามารถสังเคราะห์เป็นเสียง Binaural Beat ได้ชัดที่สุด สาม แทร็กของแนวประสานเสียงที่มีองค์ประกอบจากเครื่องดนตรีประเภทเสียงตี ดีด ได้แก่ ซึง แทร็กเหล่านี้จะถูกกำหนดให้ปรับความถี่ให้มีความเหลื่อมกันระหว่างหูซ้ายและขวาประมาณ สิบถึงสิบห้า เฮิรตซ์ สี่ แทร็กของแนวประสานเสียงเบสจากอิเล็กโทน ซึ่งถูกกำหนดให้มีความถี่คงที่ทั้งหูซ้ายและหูข้างขวา ห้า แทร็กของเครื่องดนตรีอื่นๆ ได้แก่ สล้อ ซอ และขลุ่ย จะถูกนำไปสร้างคลื่น Binaural Beat โดยแยกให้ความถี่มีความแตกต่างกันระหว่างหูสองข้างประมาณ สิบถึงสิบห้า เฮิรตซ์ และ หก แทร็กของเสียงกลอง รวมทั้งระมานาและตะโพน เป็นแทร็กที่จะไม่ถูกสังเคราะห์เป็น Binaural Beats การใช้ดนตรีบำบัดเพื่อเสริมการรักษา ฟื้นฟู และบำบัดด้วยศาสตร์ของแพทย์แผนปัจจุบัน สามารถช่วยลดปริมาณการใช้ยา ไม่ว่าจะเป็นยาแก้ปวด หรือยาลดความวิตกกังวล ดังนั้นจึงช่วยลดค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาล ลดผลข้างเคียงจากยาซึ่งเป็นสารเคมีต่างๆ และยังช่วยพัฒนาคุณภาพจิตใจและอารมณ์ในระยะยาว ดังนั้นการบำบัดด้วยดนตรี โดยเฉพาะคลื่นเสียง Binaural Beats ที่ช่วยปรับคลื่นสมองให้อยู่ในภาวะที่สงบและมีสมาธิ น่าจะช่วยลดค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาลได้ และสามารถเปิดฟังได้ตามต้องการ การฟังดนตรียังช่วยจรรโลงจิตใจ ช่วยให้เกิดความคิดสร้างสรรค์ จินตนาการ ซึ่งจำเป็นต่อการพัฒนาศักยภาพของมนุษย์ การฟังดนตรีเป็นกลุ่มยังสามารถสร้างความสัมพันธ์ระหว่างบุคคล และสามารถใช้แทนการสื่อความหมายโดยการพูด เพราะดนตรีเป็นภาษาสากล และช่วยลดช่องว่างระหว่างบุคคลได้เป็นอย่างดี จึงทำหน้าที่เสมือนเป็น Digital medicine ผลของการฟังส่วนหนึ่งจะขึ้นอยู่กับประสบการณ์ของผู้ฟังด้วย ควรใช้หูฟังแบบสเตอริโอเฮดโฟน และควรฟังประมาณ ยี่สิบ นาทีต่อวัน นอกจากนั้น ภาควิชาเวชศาสตร์ฟื้นฟู ยังได้ประดิษฐ์แว่นตาพิเศษ ที่สามารถปล่อยแสงกระพริบตามความถี่ที่สอดคล้องกับคลื่น Binaural Beats การกระตุ้นสมองทั้งคลื่นเสียงและแสงกระตุ้นจะช่วยเพิ่มระดับการกระตุ้นสมอง